สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หวยตารางดำ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขเด่น แปด สาม ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด นำเลขเด่นของหวยตารางดำมาจัดเป็นชุดสองตัว สาม สี่ สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนา เลขเด่นของหวยตารางดำ เก้า หก เจ็ด เข้าสามตัวบน หก สี่ เข้าสองตัวล่าง หวยนางฟ้างวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้คู่โต๊ดบนล่าง สอง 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 สาม สอง สี่ สาม สอง สาม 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 สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนา คู่โต๊ดบนล่างของหวยนางฟ้า เจ็ด เก้า เข้าเป็นคู่โต๊ดของสามตัวบน เก้า หก เจ็ด อาจารย์โกยบ้านไร่ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เด่นบน แปด กับ ศูนย์ ชุดสองตัว แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ชุดสามตัว สาม แปด สี่ สาม แปด เก้า ล่างให้เด่นห้ากับหก ชุดสองตัวล่าง สอง ห้า สอง หก สาม ห้า สาม หก ห้า สอง หก สอง ห้า สาม หก สาม ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ